กำลังจิตนี่สำคัญมากบอกไว้ก่อนเลย ยิ่งพ่อค้าแม่ค้าถ้าภาวนาเป็นนะบอกเลยว่ามันจะมีพลังงานดึงดูดอยู่นะอยู่ไกลแค่ไหนเขาดันด้นไปกิน อาจารย์ตะวันบอกเลยว่า โรงงานที่ครูบาทำนี่นะไม่มีทางเจ๊งเป็นเพราะคนทำมีกำลังคิดดูว่าทำงานจนประกาศหยุด รับงานอะมันเยอะเกินโรงงานอื่นวิ่งหางานแซดเลยงานไอเราเนี่ยประกาศเลยหยุดหยุดไม่รับแล้วงานอยากได้เพิ่มสองเท่ามันยังมีคนพอใจจ่ายผมบอกทีกันนะ
เบื้องต้นต้องมีศีลมีธรรมด้วยเลยครับ
ใช่พลังงานของความดีนี่แหละศีลนำไปสู่โภคทรัพย์นะคนที่พร้อมที่จะทำธุรกิจยอมลงทุนด้วยก็เพราะเชื่อใจกัน นั่นก็เป็นเพราะคุณงามความดีใช่ไหมเขาถึงเชื่อใจกันรู้เลยว่าคนนี้ไม่คดโกงทำอะไรได้ไม่มีไม่มีทางคดโกงกันได้เพราะศีลเป็นมาตรฐานของเขาพ่อค้าแม่ค้าคนใดฝึกสมาธินะ ฝึกทานศีลภาวนาเกื้อกูลกันไป เชื่อเลยว่าไม่มีทางชิบหายแล้วมีทางชิบหายขายดีด้วยเอพึ่งแต่กุมารทองนัก กุมารทองมันก็หนึ่งจิตเหมือนกันแหละถ้าจะพูดนะมันจะกำลังมาสู้เราได้ไงหรือพึ่งแต่นางกวักพึ่งแต่พญานงพญานาคนั่น พึ่งกำลังใจตัวเองนี่